สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นำเพลงกินอิ่มนอนอุ่นของพี่มงคลอุทกมาร้องเล่นๆนะครับ เหนื่อยไปไหมทำงานหนักไปไหม ไม่เป็นไรแค่เหนื่อยใจนิดหน่อย ก้าวหน้าไหมเคยเลื่อนขั้นบ้างไหม ไม่เป็นไรกระดึบไปนิดหน่อย เงินทองมันน่าจะคล่องพอใช้ ลุยงานไปซะจนไม่รู้วันหยุด ปลายเดือนก็เดือนชนเดือนจนอุตลุด ขอสตางค์กู้หน่อย ทำหน้าที่สุจริต ไม่เคยคิดจะเบียดเบียนผู้ใด ทุกวันเอาแค่พอกินพอใช้ ได้กินอิ่มนอนอุ่น อิ่มบ้างไหมเคยต้องอดบ้างไหม ไม่เป็นไรแค่เศร้าใจนิดหน่อย หลับบ้างไหมเคยนอนอุ่นบ้างไหม ไม่เป็นไรแค่ใช้ยาแก้ปวด ทุกคืนต้องลืมตาตื่นฟันค้างหาสตางค์ซะจนไม่รู้สติ หลับไม่ลงก็เลยนั่งปรงสมาธิ ขอให้ถูกหวยรวยโชค ทำหน้าที่สุจริต ไม่เคยคิดจะเบียดเบียนผู้ใด ทุกวันเอาแค่พอกินพอใช้ ได้กินอิ่มนอนอุ่น อิ่มบ้างไหมเคยต้องอดบ้างไหม ไม่เป็นไรแค่เศร้าใจนิดหน่อย หลับบ้างไหมเคยนอนอุ่นบ้างไหม ไม่เป็นไรแค่ใช้ยาแก้ปวด ทุกคืนต้องลืมตาตื่นฟันค้างหาสตางค์ซะจนไม่รู้สติ หลับไม่ลงก็เลยนั่งปรงสมาธิ ขอให้ถูกหวยรวยโชค สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นำเพลงกินอิ่มนอนอุ่นของพี่มงคลอุทกมาร้องเล่นๆนะครับ เหนื่อยไปไหมทำงานหนักไปไหม ไม่เป็นไรแค่เหนื่อยใจนิดหน่อย ก้าวหน้าไหมเคยเลื่อนขั้นบ้างไหม ไม่เป็นไรกระดึบไปนิดหน่อย เงินทองมันน่าจะคล่องพอใช้ ลุยงานไปซะจนไม่รู้วันหยุด ปลายเดือนก็เดือนชนเดือนจนอุตลุด ขอสตางค์กู้หน่อย ทำหน้าที่สุจริต ไม่เคยคิดจะเบียดเบียนผู้ใด ทุกวันเอาแค่พอกินพอใช้ ได้กินอิ่ม นอนอุ่น อิ่มบ้างไหม เคยต้องอดบ้างไหม ไม่เป็นไรแค่เศร้าใจนิดหน่อย หลับบ้างไหม เคยนอนอุ่นบ้างไหม ไม่เป็นไร แค่ใช้ยาแก้ปวด ทุกคืนต้องลืมตาตื่นฟันค้าง หาสตางค์ซะจนไม่รู้สติ หลับไม่ลงก็เลยนั่งปลงสมาธิ ขอให้ถูกหวยรวยโชค ทำหน้าที่สุจริต ไม่เคยคิดจะเบียดเบียนผู้ใด ทุกวันเอาแค่พอกินพอใช้ ได้กินอิ่ม นอนอุ่น อิ่มบ้างไหม เคยต้องอดบ้างไหม ไม่เป็นไรแค่เศร้าใจนิดหน่อย หลับบ้างไหม เคยนอนอุ่นบ้างไหม ไม่เป็นไร แค่ใช้ยาแก้ปวด ทุกคืนต้องลืมตาตื่นฟันค้าง หาสตางค์ซะจนไม่รู้สติ หลับไม่ลงก็เลยนั่งปลงสมาธิ ขอให้ถูกหวยรวยโชค